เมื่อต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน การแบ่งปันก็ต้องเข้าแล้วล่ะ จะบิณฑบาตเหลือบตาไปเห็นร่มพิการพิการคันนี้ แต่ก็เป็นธรรมะสักตอนหนึ่งก่อนบิณฑบาตแล้วกันว่า เราทุกคนก็คงจะแบบนี้นะโยมนะ คนหนึ่งสมบูรณ์ไปหมดทุกด้านเลย อีกคนหนึ่งก็ดูจะบกพร่องไปเยอะ คนหนึ่งเก่งคณิตศาสตร์ แต่ก็อาจจะเติมเต็มให้กับคนที่ เก่งวิชาพละศึกษาแต่ไม่เก่งคณิตศาสตร์ คนหนึ่งเก่งอีกวิชาหนึ่งแต่ไม่เก่งอีกวิชาหนึ่ง อีกคนหนึ่งเก่งกว่าก็เติมเต็มซึ่งกันและกัน ในสังคมก็ต้องแบบนี้แหละโยม บางทีเราอาจจะมองว่า คนหนึ่งสมบูรณ์ไปหมด ชีวิตของเขาต้องต้องไม่ได้รับการช่วยเหลือจากใคร จริงๆก็ไม่แน่ อาจจะต้องมีวันหนึ่งแหละ อาจจะต้องได้รับการช่วยเหลือจากคนที่เขาไม่สมบูรณ์ ส่วนคนที่ไม่สมบูรณ์ก็ต้องได้รับการช่วยเหลือจากคนที่สมบูรณ์ แบ่งปันกันแบบนี้ดีนะโยม นะเมื่อชีวิตมีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน การแบ่งปันก็ต้องเข้าแล้วล่ะ ก็แบ่งปันกันไป ค่อยๆเติมเต็มกัน นะในชีวิตของเรา นะเราทำกรรมกันมาต่างๆกัน สมบูรณ์อย่างหนึ่งบกพร่องอย่างหนึ่งก็อย่าไปดูถูกกัน อย่าไปบูลลี่กัน อย่าไปใส่ร้ายใส่ความซึ่งกันและกัน ของเก่าก็ทำมาบางทีกรรมไม่ดีมันก็เยอะอยู่แล้ว มาเติมกรรมใหม่เข้าไปอีก มันก็ไม่จบไม่สิ้น มันก็ ยาวๆกันไป นะชีวิตมันก็คงจะ ต้องตกหลุมตกล่องกันไปแบบนี้อีก ฉะนั้นเติมเต็มซึ่งกันและกันดีกว่า นะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แบ่งปันซึ่งกันและกัน เดี๋ยวอะไรอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีมันก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ นะค่อยๆพยายามใช้ชีวิต นะอยู่บนเส้นทางธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะโยมนะ บนเส้นทางชีวิตก็คงแบบนี้แหละ นะมีฝนมีแดดเป็นเรื่องธรรมดา ก็ระวังสุขภาพกันเยอะๆในช่วงนี้ ขออนุโมทนาบุญให้มีความสุขความเจริญในการแบ่งปันด้วยกันทุกท่านนะโยมนะ บัดนี้ ได้เวลาภาวนาร่วมกัน ก่อนที่จะได้หลับนอน เป็นการสรุปเรื่องราวในชีวิตแต่ละวัน ว่าเราได้เจอ ได้ยินได้ฟัง ได้เกี่ยวข้องกับโลกนี้แล้วใจ เกิดความโลภโกรธหลงด้วยประการใดๆ เกิดความเห็นผิดด้วยประการใดๆ มาสรุปเรื่องราววันนี้กันเถิดท่านสาธุชนทั้งหลาย ช่วงนี้เป็นช่วง เทศกาลงานบวชใกล้เข้าพรรษา ก็จะมีงานบวชหลายๆงานหลายๆที่ โยมก็นิมนต์ไป บรรยายธรรมสอนพ่อนาคก่อนที่จะได้ทำการบวชในวันรุ่งขึ้น ช่วงนี้ก็จะติดภารกิจค่อนข้างจะ พอสมควร นี่ก็เพิ่งเดินทางกลับมาถึงวัด วันนี้ก็ บรรยายธรรมให้ข้อคิดกับพ่อนาค สองนาค ก่อนที่จะทำการบวชในวันพรุ่งนี้ ก็บอกว่าพ่อนาคเอ๋ย การที่เธอได้เกิดมา บุญเก่าส่งมาดี ไม่พิกลพิการไปเสียก่อน ประกอบกับบิดามารดาของเธอได้เลี้ยงดูมาดีประกอบกับการที่เธอ ได้ดูแลร่างกายไว้ดี คุณสมบัติในข้อของกาย ร่างกายของเธอก็ถือว่าเป็นร่างกายที่สมบูรณ์ ถูกต้องตามพุทธประสงค์ ไม่เป็นบุคคลต้องห้ามสามารถบวชได้ ยกความดีให้กับบุญเก่าของเธอ ที่เธอได้ ทำบุญไว้ดี บางครั้งบางทีบุญของคนบางคนก็ไม่สู้จะดีนัก พยายามใช้ชีวิตดีระวังดีแต่ก็ไม่วายที่จะเกิดอุบัติเหตุ ขาแข้งหักไปไม่ชนเขาแต่เขาก็มาชนเราก็มี ประกอบกับบิดามารดาของเธอก็เอาใจใส่ดูแลดีตั้งแต่เด็กแต่เล็กมาลูกเอ๋ยอย่าไปเล่นตรงนั้นสิลูก เดี๋ยวก็ตกบ่อตกน้ำไป เธอได้เกิดใหม่หลายครั้ง แม่ให้กำเนิดเกิดมาในวันที่คลอดแล้ว แม่ก็ยังให้เกิดใหม่อีกเมื่อเธอไปเดินเล่นใกล้บ่อน้ำเดี๋ยวก็ตกน้ำไปนะลูกระวังหน่อย ให้กำเนิดเกิดแล้วอีกครั้ง อย่าเอามือไปแหย่ปลั๊กไฟสิลูก นิ้วลูกยังเล็กๆแหย่รูปลั๊กไฟเข้าได้นะลูกแต่ลูกจะโดนไฟช็อตตาย เราก็ไม่ทำจากการที่แม่ตีมือ ก็ถือว่าได้กำเนิดเกิดใหม่อีกครั้งไม่งั้นก็ตายไปแล้วเพราะไฟดูดตาย อย่าไปเล่นกับหมาสิลูกเราเดาอารมณ์มันไม่ออกหรอกลูกไม่รู้ว่ามันจะกัดหน้าเรา จนหน้าฉีกหน้าพังก็มีตัวอย่างให้หลายคน ก็ได้เกิดใหม่หลายครั้งจากการที่พ่อแม่เอาใจใส่ไม่ให้ห่างตา ตั้งแต่เด็กแต่เล็กมา คลานไปจะตกนอกชานตกใต้ถุนคอหักตายเมื่อไรก็ไม่รู้ ก็บอกว่าพ่อนาคเอ๋ยพ่อแม่ของเธอได้ดูแลดี ก็ขอให้ บวช และประพฤติตนให้ดีเป็นบุญของตัวเอง แล้วพ่อแม่เขาอนุโมทนาปลื้มใจก็เป็นบุญของเขา สาธุชนทุกท่านพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา อย่าได้เอาใจไปไว้กับความศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลกที่คนอื่นบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ และเขาเสกเขาเป่า เขาทำให้แล้วบอกว่านั่นคือความศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธเจ้าบอกให้พึ่งตนและพึ่งธรรม พึ่งตัวเองถ้าสิ่งใดจะเป็นการลด สิ่งใดที่ใครทำให้เราและทำให้เราลดความสามารถของตัวเองลงสิ่งนั้นไม่ถูกเลย ถ้าบอกว่าสิ่งนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์จะทำให้คุณแคล้วคลาดทำให้คุณพ้นจากภัยทั้งปวง มีติดตัวไว้แล้วคุณจะ ไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพาน ขอให้เอาใจไว้ที่ว่า ถ้าหากว่าใจของเราหวังไปพึ่งสิ่งใด แล้วสิ่งนั้นลดคุณภาพของการ ทำสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผล นะถ้ามีสิ่งนี้สามารถขับรถด้วยความเร็วสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้และคุณจะไม่อุบัติเหตุตาย แล้วเราก็ทำตามนั้นจริงๆชื่อว่าเป็นการเอาใจไปไว้กับสิ่งที่เราคิดว่าจะมีอิทธิพลที่ทำให้เราไม่ต้องตายเมื่อขับรถความเร็วสองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเราไม่มีสิ่งใดๆที่ใครบอกว่าศักดิ์สิทธิ์แต่เราขับรถด้วยความระมัดระวัง และตั้งใจไว้ว่าเราระวังดีแล้ว ถ้าเหตุใดที่มันเป็นกรรมเก่าของเราจะทำให้เราจะต้องเป็นอย่างไรก็สุดแต่กรรมแต่เรา ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง อย่างนี้จะเป็นเหตุเป็นผลมากกว่า ก็จึงขอให้เราทุกท่านได้ภาวนาก่อนหลับนอนกันในค่ำคืนนี้ และเอาใจไว้ให้ถูกช่องถูกทางเพื่อจะได้ไม่หลงทิศหลงทาง เพราะการตายของเราในชาตินี้เราจะต้องตายไปพร้อมกับจิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิ อย่าให้จิตไปอยู่ในฝ่ายของมิจฉาทิฏฐิ อย่าให้จิตไปอยู่ในฝ่ายของอกุศล อย่าให้จิตไปอยู่ในฝ่ายของการไม่พึ่งตนพึ่งธรรม อย่าเอาจิตไปอยู่กับความงมงายไร้สาระด้วยประการทั้งปวง เราจะตายไปในชาตินี้ พร้อมด้วยการมาสะสมจิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ไม่นอกลู่นอกทางจากคำสอนพระพุทธเจ้า ถือว่าเราไม่เสียเวลาของการเกิดเพราะไม่รู้ว่าตายแล้วจะได้เกิดเป็นคนอีกเมื่อไหร่ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามันเนิ่นนานนานเสียจนไม่สามารถนับเป็นตัวเลขได้ บัดนี้ตั้งใจไหว้พระพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สวดปฏิจจสมุปบาทกัน อิมาสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมาสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมาสมิงอาสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมาสานิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารจึงมี สังขารปัจจยาวิญญาณัง เพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณจึงมี วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี นามรูปปัจจยาสรายตนัง เพราะนามรูปเป็นปัจจัยสรายตนะจึงมี สรายตนะปัจจยาภาโส เพราะสรายตนะเป็นปัจจัย ผัสสะจึงมี ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เวทนายปัจจยาตัณหา เพราะเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาจึงมี ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะตัณหาเป็นปัจจัย อุปาทานจึงมี อุปาทานปัจจยาภโว เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพจึงมี ภาวะปัจจยาชาติ เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติจึงมี ชาติปัจจยาชรามรณัง เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะจึงมี โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ ความโศกความคร่ำครวญทุกโทมนัส และความคับแค้นใจก็มีพร้อม เอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ อวิชชายะตเววะอเสสะวิราคนิโรธา สังขารนิโรโธ เพราะอวิชชาสำรอกดับไปไม่เหลือ สังขารจึงดับ สังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโธ เพราะสังขารดับ วิญญาณจึงดับ วิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธ เพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับ นามรูปนิโรธาสรายตนะนิโรโธ เพราะนามรูปดับ สรายตนะจึงดับ สรายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโธ เพราะสรายตนะดับ ผัสสะจึงดับ ผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโธ เพราะผัสสะดับ เวทนาจึงดับ เวทนานิโรธาตัณหานิโรโธ เพราะเวทนาดับ ตัณหาจึงดับ ตัณหานิโรธาอุปาทานานิโรโธ เพราะตัณหาดับ อุปาทานจึงดับ อุปาทานานิโรธาภวนิโรโธ เพราะอุปาทานดับภพจึงดับ ภวนิโรธาชาตินิโรโธ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ ชาตินิโรธาชรามรณัง เพราะชาติดับ ชรามรณะจึงดับ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชชันติ ความโศกความคร่ำครวญทุกโทมนัส และความคับแค้นใจจึงดับ เอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขคันทัสสะนิโรโธโหติ การดับแห่งกองทุกข์ทั้งปวงนี้ จึงมีด้วยประการฉะนี้แล สาธุพุทธสุโพธิตา สาธุความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุธัมมสุธัมมตา สาธุความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรม สาธุสังฆสุปฏิปัตติ สาธุความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ อาโหพุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหสังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาหังพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคตา ข้าพระเจ้าถึงแล้วซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง พุทธมามากังเทเสสิงภิกขุสังฆัสสะสัมมุขขา ข้าพเจ้าขอแสดงตน ว่าเป็นพุทธมามกะ ในที่จำเพาะหน้าพระภิกษุสงฆ์ เอตังเมสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าอันเกษม พระรัตนตรัยนี้ เป็นที่พึ่งอันสูงสุด เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจเย เพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าพึงพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ยะถาภรังจรยาหังสัมมาสัมพุทธศาสนัง ข้าพเจ้าจักประพฤติ ซึ่งพระธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยสมควรแก่กำลัง ทุกขานิสรณเสวะภาคีนิสังอนาคเต ขอข้าพเจ้าพึงมีส่วนแห่งพระนิพพาน อันเป็นที่ยกตนออกจากทุกข์ ในอนาคตกาล เบื้องหน้าโน้นเทิน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านได้สุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชาราพุชา ที่เกิดเป็นอัณฑชา ที่เกิดเป็นสังเสทชา ที่เกิดเป็นโอปปาติกา จงมารับกุศลผลบุญ ให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทิน ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้าเกิดสติปัญญาญาณ ไวยชาญฉลาด ทุกภพทุกชาติ ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ ข้าพเจ้า ขออธิษฐานใจ ตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ขอมั่นคงในคำสอน ขององค์พระบรมศาสดาจารย์ สัมมาสัมพุทธเจ้า จะไม่ศึกษานอกแนว คำสอนของพระพุทธองค์ เพื่อให้จิตไม่หลง ผิดพระธรรมคำสอน ขอยึดหลักพระธรรม ที่ถูกและตรง ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อฝึกจิตให้ซื่อตรง ต่อคำสอน ขอให้จิตของข้าพเจ้า ไม่หลงทิศหลงทาง เมื่อถึงคราวจะดับจิต ในการเบื้องหน้า ขอให้จิตของข้าพเจ้า อยู่ในเส้นทาง แห่งการบรรลุธรรม ถึงซึ่งนิพพาน ไม่หลงงมงาย ไม่เข้าใจพลาดไป จากพระธรรมที่แท้จริง ของพระพุทธองค์เลย ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน สาธุ หากข้าพเจ้า ล่วงเกินใครไว้ ไม่ขอจองเวรต่อไป ขอแก้ปมในใจ ล้างใจด้วยพระธรรม คำสอนของพระพุทธองค์ และหากใครทั้งหลาย จองเวรข้าพเจ้าอยู่ ขออย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลย เมตตาอโหสิกรรม ให้แก่กันและกันเถิด ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ขอให้ความสุขความเจริญด้วยกันทุกทุกท่าน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ เห็นข่าวที่ มีคุณยายกับหลาน ถูกฆาตกรรมนะฆ่าตายในบ้าน เห็นแล้วก็สลดใจเหลือเกิน และเหตุที่เกิดกับคนใกล้ตัว ก็เกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน เพราะความไว้ใจ ภัยจึงตามมา แต่ถ้าจะให้เราไม่ไว้ใจใคร มันก็คงทำใจยากเพราะคนบางคนฝึกใจไว้ดี ฝึกใจด้วยความเมตตาไว้ดี แต่เราก็ไม่รู้หรอกโยม ว่าเจ้ากรรมนายเวรของเราจะมาในรูปแบบไหน ความไว้ใจก็ดี แต่การที่เผื่อใจไว้ ก็ยิ่งดีกว่า เห็นข่าวแล้วสลดใจเหลือเกิน สลดใจเหลือเกิน ก็ขอให้โยมท่านทั้งหลายปลอดภัย คนใกล้ตัวก็อย่าได้ทำร้ายกัน เราทุกคนอยู่ด้วยกันก็เหมือนกับต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆกัน ก็ให้ร่มให้เงา บางครั้งก็มีกิ่งหักลงไปบ้าง ใบร่วงไปบ้าง ก็ต้องช่วยกันกวาดช่วยกันเก็บช่วยกันเช็ดช่วยกันถู อย่าได้มองว่าเป็นภาระ เพราะเราก็ได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ไม่มีใครอยู่ด้วยกัน แล้วจะ ไม่มีภัย ไม่มีโทษ ไม่มีความเดือดร้อนให้แก่กันและกัน ย่อมมีความเดือดร้อนถึงกันและกันบ้าง ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเถิด อย่าได้จองเวรกันต่อไปเลย ขอทุกท่านหลับนอนคืนนี้อย่างปลอดภัย ถ้าโจรภัย โจรคิดร้าย คิดจะปีนเข้าประตูหน้าต่าง ในยามหลับเราก็ไม่รู้สึกตัว ขอให้โจรเปลี่ยนใจ อย่าได้เบียดเบียนกันเลย อนุโมทนาสาธุ